สวัสดีท่าน FC ท่านลูกค้าดีค่ะ สำหรับ Ep116-67 ในวันนี้ดิฉันก็จะเสี่ยงเข้าไปใกล้ๆช่างอรัญให้นะคะ เพราะว่าประกายไฟเนี่ยมัน เจ็บจี๊ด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 ยังไงก็ไม่ทราบค่ะ ช่างอรัญคอนเทนต์กันเถอะค่ะ อ๋อ หูไว้ไม่ได้ยิน มีมีดคอนเทนต์ไหมคะ
<laughs>
ช่างอรัญดิฉันเพิ่งรู้ว่า ประกายไฟตรงเนี้ยดิฉันไม่ค่อยได้เข้ามาใกล้นะคะเมื่อกี้ พอมันโดนผิวแล้วมัน เจ็บๆคันๆเนาะ
มันก็คันๆเจ็บๆคันๆนิดหน่อย
<laughs> แต่ช่างอรัญสงสัยจะไม่เป็นไรละเพราะช่างอรัญชินละ ค่ะ
อะไรนะยังไงนะว่า
มีคอนเทนต์ไหมมีมีดขายไหม
ดูโต๊ะที่รกอย่างกับรังหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วพูดเพื่ออะไรคะเนี่ยไม่มีอะไร <laughs> มันช่างอรัญก็ทำไปเองจี จะบอกท่าน FC และท่านลูกค้าใจดีนะคะในเร็วๆนี้ช่างอรัญจะเปิดช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งชื่อว่า อะไรดีอะกำลังคิดกันอยู่นะคะว่า
คิดอยู่คิดก่อน
เมียช่างสายคมกับอะไรนะสารพัดของมีคมใช่ไหมยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะใช้ชื่อช่องไหนถ้าท่านลูกค้าท่าน FC จะกรุณาก็โหวตกันหน่อยก็ได้ค่ะก็จะได้เลือกอะ
ส่งชื่อมาส่งชื่อมา
ค่ะส่งชื่อให้หน่อยก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอพักแป๊บนึง
เดี๋ยวนะคะขอพักแป๊บหนึ่ง
เอาใหม่
มาควักหัวใจออกมา
มาเอาใหม่
ควักมีดหรือควักหัวใจ
เอาเปิดยัง
เป็นแล้วจ้ะ
เอาเหรอ
จ้ะ
มาวันนี้มีสองเล่ม พอดีว่า
พอดีว่าทำสองเล่ม
ทำสอง
<laughs> ไม่ต้องพูดไม่ต้องอ้างเลยเยอะหรอกแหมอะไรมันบทยาว
เอาไงเอาเล่มหนึ่งเล่มสองเอางี้
มันม
หนึ่งกับสอง
ี มาดิฉันถ่ายภาพนิ่งก่อน
หนึ่งกับสองมันไม่เหมือนกันนะ
ชาลันทำมาด้านนี้ไม่ได้เหรออ๋อดิฉันกลับไปด้านนี้ก็ได้อ่ะโอเค
ดูดีๆนะ นี่
อ่ะอันนี้คือ วิงอันนี้คือวิง
นี่ตรงไหนมอง
จริงๆมันขาวจั๊วนะคะแต่เนื่องจากว่าแสงและเงาก็เลยเหมือนกับลมดำใช่ไหมจริงๆไม่ใช่
มือตื้อ มือตื้อ
ขาวจั๊ว แล้วก็เนี่ยนะคะ
อันนี้เป็นทิ้งผิว
เหล็ก N695 ใช่ไหม
N695 ทิ้งผิว
ค่ะ ให้ราคาเดิมนะคะ
ให้ราคาเดิม
1650 สองเล่ม
1,650 บาท
ค่ะรวมส่ง
เอางี้นี่
ถ้ามีปลายทางเก็บเพิ่มอีกเท่าไหร่คะ
เห็น100
100นะคะค่ะ
เห็นยังชัดแจ๋ว
เห็นแล้วค่ะ เจียว
นี่
ไม่ใช่มีดเหรอคะเป็นเจียวเหรอคะ
แจ๋วแจ๋ว
ค่ะค่ะ
ฮะเล่มนี้สวยนะบอกให้
สวยทุกเล่มค่ะ
<laughs> ใบ
วันนั้นนะช่างอรัญบอกว่าเล่มที่3อ่ะสวยที่สุดใช่ไหม
สวยที่สุด
เป็นไงเราออกทีหลังชาวบ้านเขาเลยนะ
เขาเก็บไว้
ความน่าเชื่อถือไม่มีช่างอรัญอ่ะ
<laughs> ใบมีดยาว5 นิ้วนะครับ ใบมีดยาว5 นิ้วใบกว้าง 1.1 นะครับ
ค่ะ
ด้ามก็ 5 นิ้วนะครับสันหนา 3 มิล เล่มนี้จะเป็นงานกระจก
ค่ะ
เล่มนี้เป็นงานกระจกเดี๋ยวก่อนส่องอะไรติดป่ะ
เห็นสิวไหมคะ
ไม่มี
เห็นหนวดไหมคะ
โอเคนะครับเล่มนี้เป็นงานกระจกนะครับดูนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วนี่เห็นไหม
เล่มที่1นะคะจ้ะ
ลายมะละสวยนะครับ
ใช่ค่ะ
ลายมะละสวยมากเล่มนี้
ค่ะ
1,650 รวมส่งนะครับ
ค่ะ
ส่งถ้าลูกค้าถามว่าปลายทางมีไหมมีนะครับมีปลายทางแต่ก็ต้องบวกเพิ่ม
ดิฉัน
นิดหน่อยเพราะว่าต้องเสียค่า จะส่งอะไรนะเขาเรียก
ค่าธรรมเนียมเรียกเก็บบวกเพิ่มเขาคิดของเราประมาณ
ค่าธรรมเนียมเรียกเก็บของบริษัท
3-5% ตามยอดค่ะ
ไม่รู้แหละก็บวกไปอีก100
ค่ะ ขาดเหลือยังไงเราออกเอง ช่างรันออกให้ แล้วก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ
ครับ
โอเค
โอเคครับเล่มที่1ครับ
ค่ะ
เงากระจก มาเล่มที่2ช่วงใส่คาถาก่อน
ฮะ
ใส่คาถาก่อน
ทำไมอ่ะ
<laughs> ญี่ปุ่น
โถ่เอ้ย ดิฉันก็นึกว่าเล่นของ กระทรวงเวทมนต์ใช่ไหมตอนนี้อยู่กระทรวงเวทมนต์เหรอ
กระทรวงเวทมนต์ กระทรวงเวทมนต์อยู่ ครับผม ความกว้างความยาว ความกว้างความยาวเท่ากันเลยนะครับใบยาว5นิ้วใบกว้าง 1.1 ด้ามยาว5นิ้วสันหนา3มิล
ค่ะ
เท่ากันเป๊ะ เท่ากันแปะเลย <laughs> ดูหนังดูอะไรนะดูไอ้นั้นจนพูดไม่ชัดแล้วท่านนี้
พูดไม่ชัดเหรอ สปอยหนัง แล้วอันนี้เขาก็ใช้คำแปลจาก ใช่ไหม
ฮะเล่มนี้จะเห็นไหมฮะเป็นงานทิ้งผิว
ค่ะ
เป็นผิวจากโรงงานเลยนะตรง
สวยนะคะ ก็คลาสสิก คลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งค่ะ
ผิวคลาสสิกโรงงานนะครับผมจะพยายามทิ้งไว้ให้สวยๆ
คือบางท่านชอบที่เป็น two-tone ค่ะ ก็จัดให้ตามคำเรียกร้อง
นะครับ
ราคาเหมือนกันนะคะเท่ากัน
เท่ากันครับ 1,650
ปกตินี่งานเงาจะแพงขึ้นไปอีกประมาณ100บาท แต่นี่เราก็ถัวเฉลี่ยให้ไป
ถัวเฉลี่ยไป
ค่ะ
ถ้าเป็นลูกค้าสั่งงานขัดเงาอย่างนี้ผมต้องคิดเพิ่มนะครับ
จะแพงกว่า 100 ถึง 200นะคะค่าแรง
เพราะว่ามันใช้เวลาขัดนานมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
เห็นนะครับ
เริ่มค่ะ
2เล่ม
ค่ะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะคะ
เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะครับเล่ม 1กับเล่มที่ 2
ค่ะ ก่อนจะจากกันเช่นเคยค่ะช่างอรัญค่ะ
พร้อมฝักนะครับนี่ ก่อนจะจากกัน
จ้ะ
อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน
โทรมา
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง
และอย่าลืมที่สำคัญที่สุดค่ะ
<laughs> แล้วก็ สำคัญที่สุดโทรมาก่อนนะครับ ทักมาอาจจะช้าโทรมาไวกว่าครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ